คนที่เป็นโรคไตระยะสองมักถามปูบ่อยมากค่ะว่าออกกำลังกายเดินเร็วเล่นเวทจะทำให้ค่าไตอย่างครีเอตินีนและ อี จี เอฟ อาร์ แย่ลงหรือเปล่า วันนี้ปูจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ ถ้าพี่ๆชอบเล่นเวทอยู่แล้ว ปูแนะนำให้ลดน้ำหนักที่ยกลงครึ่งหนึ่งค่ะ จากที่เคยเล่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นประมาณ ห้าสิบ พอ ไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อนเล่นแบบธรรมดา และขอให้เป็นเวทเบาๆจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องเดินเร็วไม่ต้องถึงขั้นวิ่งเหมือนแข่งนะคะ แค่เดินไวระดับที่ยังพูดคุยได้ไม่เหนื่อยหอบเกินไป ถ้ามีสมาร์ทวอทช์ก็ดูค่า บี พี เอ็ม ให้อยู่ในระดับโซนสองกำลังดีค่ะ เพราะมันจะเผาผลาญไขมันแต่ไม่กดดันหัวใจและไตเกินไป ทีนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมออกกำลังกายแล้วค่าครีเอตินีนบางทีสูงขึ้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าไตเสื่อมเสมอไปนะคะ เพราะครีเอตินีนคือค่าของเสียที่เกิดจากการสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อ คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ มีกล้ามเนื้อเยอะก็จะมีค่าครีเอตินีนที่สูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นไม่ต้องตกใจ ถ้าค่ามันขยับขึ้นเล็กน้อย ส่วน อี จี เอฟ อาร์ ที่หลายคนกังวลจริงๆแล้วมันเป็นสูตรคำนวณใช้ดูภาพรวมได้แต่ไม่ใช่ข้อสรุปฟันธงว่าไตเสื่อมนะคะ ต้องดูร่วมกับผลเลือดอื่นๆและอาการของคนไข้ด้วยค่ะ ดังนั้นคนที่เป็นโรคไตระยะสองยังออกกำลังกายได้ แต่ขอให้พอดี เน้นเวทเบาๆ เดินไวโซนสอง ไม่หักโหม ร่างกายได้ประโยชน์สุขภาพจิตดีนะคะ แล้วพี่ๆล่ะคะ ถ้าเลือกได้ระหว่างเล่นเวทเบาๆ เดินเร็วอย่างเดียว คิดว่าแบบไหนจะช่วยดูแลไตได้ดีกว่ากัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ปูอ่านหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ปูจะมาเล่าเรื่องไตให้ง่ายๆ เข้าใจได้ทุกคนค่ะ